ฟังธรรมะเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดาไปไม่ใช่ฟังเพื่อจะเอามาเป็นคติเอามาเป็นคติแล้วมาปฏิบัติปฏิบัติเพื่อจะเข้าก้าวให้ถึงความจริง นี่แหละจุดบกพร่องของชาวพุทธสมัยปัจจุบันเนี่ย ถึงปฏิบัติไม่ค่อยจะได้มากได้ผลไม่ได้ความสัตย์ความจริงหลักเกณฑ์ก็หาไม่ได้ เพราะเราฟังเฉยๆปฏิบัติก็เพราะ ไม่พอกิเลสจะร้อนก้น พวกเราก็ร้อนตัวซะละ ถึงบอกว่าที่วันนี้ ฟังให้จริง น้อมเข้ามาให้ดูของจริงให้ได้ ไม่งั้นจะก็จะกลายเป็น ว่างเปล่าเหมือนเช่นเคย วันแล้ววันเล่าวันไหนมันก็จะเป็นวันเนี้ย เหมือนเก่าเหมือนเดิม การปฏิบัติเลยไม่ได้หน้าได้หลังไม่ได้หลักได้เกณฑ์ ถึงบอกว่าเอาฟังเทศจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ท่านเทศมาหมดแล้ว เหลือแต่การปฏิบัติอย่างเดียว ที่นี่ ตรงนี้แหละ ที่เราชาวพุทธสมัยปัจจุบันเนี่ยมันบกพร่อง บกพร่องตรงเนี้ย ไม่ว่าพระว่าเณรในสมัยปัจจุบัน ศรัทธาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน จะตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ยส่วนมากมีน้อยจริงๆน้อยมากเลย ที่จะเข้มแข็งเข้มข้นในการประพฤติปฏิบัตินี่ มักจะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นชาวพุทธในสมัยปัจจุบันถึงอยู่ในขั้นอนุบาลมาก ไปไหนก็เห็นแห่กันไปทำบุญ ได้หิ้วคุสังฆทานดูมันจะบุญมาก แต่ไม่เคยไปรักษาศีล ถ้าไปเลยก็ได้นิดหน่อย วัดแต่ละวัดเลยว่างเว้นโบสถ์วิหาร ศาลา แทบจะไม่มีอุบาสกอุบาสิกามารักษาศีลเลย ยิ่งภาวนาด้วยแล้วยิ่งไม่เอาใหญ่ พอวัดไหนถึงถึงว่างเว้นจากสิ่งเหล่านี้ จะมีพอมีบ้างก็คือแห่กันไปทำบุญเฉยๆ บุญในส่วนทานมันก็เป็นเรื่องปกติของชาวพุทธอยู่แล้ว แต่บุญรักษาศีลบุญภาวนาเนี่ย นี่บุญใหญ่ บุญจะเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญจะเข้าถึงมรรคถึงผลต้องบุญในเกิดมันต้องเกิดจากด้านจิตตภาวนาทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่จะไปอ่านไม่ใช่จะไปฟังไม่ใช่จะไปจำมา ความจำมันมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์นอกจากเอามาเป็นคติเฉยๆความจริงต่างหากที่จะแก้กิเลส วันนี้ถึงบอกว่า ยกระดับใจให้ถึงความจริงให้ได้ ของจริงมันมีอยู่ทุกคนทุกคนอยู่แล้วนี่ก็ของจริงนี่แสดงความเป็นจริงให้เราได้ทราบได้รู้ได้เห็นอยู่นี่อย่างหลวงปู่บุญเพ็งนี่ เป็นสักขีพยานให้กับพระพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานให้พระศาสนาว่านี่อนิจจังเกิดขึ้นแล้วนี่ ทุกขังอนัตตาทุกสิ่งอย่างมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอยู่อย่างเนี้ย นี่แหละพยานหลักฐาน หลักค้ำประกันพุทธศาสนาเราคือความจริงที่ปรากฏไม่ว่าจะ เชื้อชาติศาสนาอะไรต้องอยู่ในหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตาพุทธศาสนานี่เป็นหลักของสากล เป็นศาสนาสากลอีกด้วย ไม่ว่าจะชาติชั้นวรรณะไหนศาสนาอะไรก็แล้วแต่แต่เกิดมาแล้วต้องแก่แก่แล้วต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย มีความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาเหมือนกัน ถึงเรียกว่าไม่มีอะไรจะเกินพุทธศาสนาแล้ว พวกเราในฐานะอุบาสกอุบาสิกาเป็นพุทธพุทธบริษัทของพระองค์เนี่ย ต้องพยายาม อย่าคว้าแต่น้ำเหลว พุทธศาสนาไม่ใช่ของเล่น พุทธศาสนาไม่ใช่ เครื่องเล่นตุ๊กตา ต้องจริงต้องจังทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะได้ถึงของจริงถึงความจริง ถ้าเราเลาะๆแหละๆประพฤติปฏิบัติ พอสาบานน้ำไม่ตายบ้างทำอะไรก็ทำตามตามกิเลสบ้างไม่มีวันจะเข้าถึงความจริง คนที่จะเข้าถึงความจริงต้องเป็นคนที่จริงจังอยู่ตลอด เพราะศาสนาเป็นศาสนาสัจธรรมเป็นศาสนาของจริง เรามีแต่ความจอมปลอมอยู่ในใจแล้วมันจะเข้ากับความจริงได้ยังไง เอาให้จริงให้จัง แล้วลูกศิษย์ตถาคตดูครูบาอาจารย์สิ แต่ละองค์ละองค์ท่านเดินตายมากันทั้งนั้น ท่านไม่เคยได้อัดได้ทำด้วยความสุขความสบายที่ไหน นั่งก็ตลอดรุ่งหามรุ่งหามค่ำเดินจงกรมก็ตลอด ทั้งคืน ไอเรานั่งสมาธิแค่นิดๆหน่อยๆแค่เนี้ย ก็บ่นนั่นบ่นนี่ เจ็บนั่นปวดนี่นี่หน่อยจะทนแค่นี้ก็ทนไม่ได้ ก็เพราะอะไร เพราะความจริงมันไม่ปรากฏมันมีแต่ความจอมปลอม กลัวนั่นกลัวนี่กลัวเป็นกลัวตายกลัวทุกข์กลัวยากกลัวลำบาก ทำถ้าไม่เอาความทุกข์ไปแลกเอายังไงก็ไม่ได้ จะเอาความสุขสบายอย่างที่เราปฏิบัติกันอยู่อย่างเนี้ย มันยาก อย่างที่มังดาทั้งหลายว่าทำให้สบายทำใจสบายนั่งสบายสบายแบบไหนน่ะ เมื่อใจของคนมันมีกิเลสอยู่แล้ว แล้วจะสบายตามกิเลสนั่นเหรอแล้วจะเอา กิเลสไปแก้กิเลสนั่นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องเอาทุกข์นั่นเข้าไปสู้ นั่งสมาธิภาวนาเนี่ยเอา มันจะเจ็บปวดแสบร้อนแค่ไหนวันนี้ขอให้ได้รู้ความจริงเห็นความจริง คำว่าทุกขังอริยสัจจังทุกข์มันมาจากไหนมันเกิดจากอะไร เอามันรู้มันเห็นสิ นี่อะไรมันพอมันเกิดปุ๊บก็เอาแล้วกลัวแล้ว อย่างครูบาอาจารย์ ทุกข์ไม่ใช่ของเรามันก็ใช่อยู่ ของทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ของเราทั้งนั้นแหละ แต่ใจมันหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ใจมันไม่เป็นธรรมเนี่ย ยังไงมันก็น้อมเข้าตัวไม่จะพิจารณาอนิจจังทุกขังมันก็พิจารณาน้อมเข้าหาเจ้าของ เมื่อใจมันเป็นไม่เป็นธรรมมันจะเป็นอย่างนั้น คิดอะไรน้อมอะไรมันเป็นเรื่องของกิเลสหมดเพราะฉะนั้นการแก้กิเลสการปฏิบัติเพื่อการต่อสู้กับกิเลสอย่าไปเข้าข้างกิเลส อย่าไปเข้าข้างเจ้าของใจเจ้าของมันเป็นใจที่มีกิเลส แล้วเราจะไปเชื่อใจเจ้าของได้ยังไงการเชื่อใจเจ้าของก็คือเชื่อกิเลสนั่นเองแล้วจะเอากิเลสไปแก้กิเลสมันไม่มีทางไง ทางธรรมเป็นอย่างหนึ่งทางกิเลสต้องเป็นอย่างหนึ่ง ถ้าเดินตามกิเลสกิเลสมันก็อยู่อย่างนั้นนับวันมันจะพอกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งมีอัตราสูงด้วยซ้ำไปในผู้ปฏิบัติ ธรรมนี่รู้ท่านรู้ท่านไม่ได้แบกไม่ได้หาม ท่านรู้ท่านก็วางไว้ซะ ไม่รู้ไม่ใช่ว่าธรรมะแบกความรู้อีกมาเย่อหยิ่งจองหองลำพองตนอีกมาทะนงตัวตัวเองนั่นมันไม่ใช่ อันนั้นมันรู้แบบกิเลสนั่นถ้ารู้แบบธรรมรู้เท่าไหร่ก็ละหมดรู้เท่าไหร่ก็วางไม่หมดจะมาแบกทำไม อันแบกมันไม่ใช่ ถึงบอกพอครูอาจารย์นักเทศเรื่องอ่านเรื่องธรรมเรื่องอะไรท่านเทศไปหมดแล้ว เทศนี่วิธีการต่อสู้เนี่ยสำคัญที่สุด กิเลสเราหนา กิเลสเราหนัก กิเลสมันเหนียว และการไปพืชปฏิบัติเราจะเอาเยอะๆแย่ๆเอาการ ปฏิบัติเป็น เครื่องเล่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยกิเลสไม่มีทางถลอกปอกเปิก เรากิเลสหนาเราก็ต้องทุ่มกำสติกำลังความสามารถที่เต็มที่ความเพียรต้องเต็มที่ เหมือนดินมันแข็ง เวลาขุด เราจะไปค่อยๆขุดไม่ได้ ต้องซัดเต็มที่ เหมือนไม้มันมันแข็ง เราจะไปค่อยฟันฟันมันไม่เข้าหรอกมันต้องซัดเต็มกำลัง นี่มันกิเลสหนาต่างคนต่างท่านก็มีกันทุกคนอยู่แล้ว แต่การที่จะมาแก้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมาเยอะๆเยอะๆแย่ๆทำความเพียรความเพียรนั่งแค่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็จะตายแล้วเนี่ยโทษทีกิเลสไม่มีทาง นับวันมันจะหลอกเราไปเรื่อยๆ พอกิเลสไม่ร้อนก้นนี่เราร้อนก่อน สุดท้ายมันก็ต้องเลิก นั่งภาวนายังไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความว่างเปล่าแล้วก็ไปทะนงตัวกับว่านั่งเท่านั้นเท่าชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงได้แต่เวลาเอาเวลามาอ้างกันทำไม ภาษาเวลานอนอยู่เฉยนั่งอยู่เฉยมันก็ได้อยู่แล้วเวลานั่น ไม่จำเป็นจะต้องพูดนั่งภาวนาหรอก เอาหลักของใจสิ ดูใจเจ้าของอยู่กับธรรมทำบทไหนก็ได้ นี่วันเนี้ย เรามาดูกรรมฐานเรามาปฏิบัติกรรมฐานฟังเทศก็เพื่อจะน้อมเข้าหากรรมฐาน ทุกท่านทุกคนก็มีอยู่แล้วกรรมฐานนั่น ใครไม่มีกรรมฐานมั่งเนี่ยอยู่เนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าศรัทธาญาติโยมหญิงชาย เด็กเล็กทุกคนทุกคนมันก็มีกรรมฐานอยู่แล้ว ให้ตั้งสติอยู่กับ กรรมฐานของใครของเรา ถ้าไม่ตั้งอยู่กับกรรมฐานของตัวเองแล้วเนี่ยมันก็หมดเท่านั้นเองฟังเทศฟังธรรมก็ฟังไปเท่านั้นแหละฟังเข้าหูซ้ายก็ออกทะลุหูขวา มันไม่ได้เข้าใจ ฟังเทศเข้าใจ กับเข้าหูมันจะเป็นคนละเรื่องกัน ถึงบอกว่าในขณะฟังเทศจากครูบาอาจารย์ไม่ต้องน้อมใส่คำพูดของท่าน ไม่ต้องไปสนใจ มีหน้าที่อันใดก็ทำอันนั้น เช่นผู้ภาวนาหรือผู้อยู่ ในบทคำบริกรรมอันใดหรืออยู่ในกรรมฐานอันใดก็ให้อยู่ตรงนั้นอย่าส่งจิตออกไปข้างนอกข้าง ข้างนอก ไม่ว่าจะส่งหาคนพูดไม่ว่าจะส่งหาคนโน้นคนนี้หาอดีตอนาคตอย่าส่งให้อยู่กับปัจจุบันใครเคยบริกรรมอันไหนเคยพิจารณาได้นั่นให้อยู่ตรงนั้นให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นนี่คือว่าฟังเทศ เพราะตอนนี้นี่กิเลสมันก็เทศให้เราฟังอยู่แล้ว เราก็พยายามจะเอาธรรมเข้าไปกำกับ อย่างนั้นก็จะ ให้มีสติคอยระลึกอยู่เสมอคอยรู้ตัวอยู่เสมอ ผู้ภาวนาพุทโธก็เอาพุทโธไป ผู้อานาปานสติ ขอให้กำกับด้วยอานาปานสติอย่างเดียว ให้คิดอยู่แค่เนี้ยอย่าไปเคลิ้มตามอย่าไปฟังท่านทุกบททุกบาททุกคำทุกประโยค อันนั้นไม่ใช่ ให้ทำตัวให้ทำทำจิตให้เหมือนกับว่าเหมือนเหมือนฝนตกนะ เราจะเอาขันก็ได้เอากะละมังก็ได้ เอาไปลองเอาอย่าไปเที่ยววิ่ง ลองตรงโน้นลองตรงนี้เพราะระยะฝนตกมันก็จะตกในทั่วกัน เวลาน้ำจะตกจะตกใส่เฉพาะภาชนะของใครของมันยิ่งใครเปิดใจกว้างเท่าไหร่ธรรมะก็ยิ่งเข้า เพราะธรรมะในภาคปฏิบัติมันไม่ได้เหมือนภาค ความจำเมื่อไหร่ เมื่อทำใจให้ให้กว้างเปิดใจให้กว้างมันหากจะเข้าเอง ไม่ใช่เราจะไปน้อม ฟัง ท่านพูดทุก บททุกบาททุกคำทุกประโยค อันนั้นนั่นมันเป็นความจำแล้วนั่นเพราะนั้นการฟังเทศจะให้ให้เข้าใจ ต้องน้อมใจให้อยู่กับกรรมฐานของใครของมัน ยิ่งจิตใครมีหลักยิ่งจิตใครมีความสงบ ตามขั้นของแต่ละคนละคนนั่นก็ยิ่งทำยิ่งเข้าได้ง่าย ถ้าใจหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้แล้วทำก็เลื่อนลอย คำพูดของครูบาอาจารย์หรือธรรมของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ที่ท่านแสดงเนี่ยมันจะจางหายหมด อย่างค้างไว้ก็ในความทรงจิตทรงทรงจดทรงจำแค่นั้นคือค้างไว้ในสมองไม่ได้เข้าถึงใจ เมื่อธรรมะเข้าไม่ถึงใจยังไงกิเลสมันก็ไม่กลัวยังไงก็กิเลสเข้าไปทำงานเข้าไปทำหน้าที่ของมันเต็มอยู่เพราะนั้นฟังเทศถ้าอยากให้เข้าใจจริงๆก็อย่างที่ว่านี่แหละ ใครเคยบริกรรมอันใดก็ให้ให้จับอันนั้นมาเป็นคำบริกรรมอย่าให้อยู่เฉยๆ อย่าตามรู้ ไปตามทำไม ใจก็ยิ่งหาหลักหาเกณฑ์ไม่ไม่ได้อยู่แล้วอยู่เฉยๆมันก็รู้ของมันไม่ได้ภาวนามันก็รู้อยู่แล้วจับคำบริกรรมนั่นเอากรรมฐานนั่นกองใดกองหนึ่งนั่นมันเป็นคู่ควรของจิตไม่อย่างนั้นแล้วก็ใจมันก็จะออกนอกใจก็จะดิ้นรนอยู่อย่างนั้น มันจะกวัดจะแกว่งดิ้นหน้าดิ้นหลังไปตามภาษีภาษาของมันเพราะนั้นท่านถึงให้เอากรรมฐาน เป็นเครื่องอยู่ของจิต แม้ไม่มีสมาธิหรือความสงบ เป็นอาหารก็ก็ก็ยังดีใจก็จะได้เกาะเกาะกรรมฐานไว้ ถ้าใจไม่มีกรรมฐานใจก็จะ ละสัมละสาย ใจก็จะไปนู่นไปนี่อย่างในขณะที่เรานั่งอยู่ ใจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะนั้นผู้ที่ว่าอยู่กับรู้เฉยๆอยู่เฉยๆมันก็รู้หรอกนะตรงนั้นน่ะ อย่าอย่าไปใส่ใจมันเอาตรงเนี้ย แต่คนส่วนมากไม่ค่อยจะเอากัน เพราะมันเป็นการบังคับกิเลสมันไม่ชอบ คนทั้งหลายจึงชอบแบบสบายๆอย่างที่ว่าเนี่ย การทำอะไรก็เอาความสบายเข้าว่า นั่งสมาธิภาวนาก็เหมือนกับไม่มีท่าต่อสู้เลย การที่จะกำหนดจิตก็ไม่อยากกำหนด คือปล่อยไปตามยถากรรม อย่างนั้นมันไม่มีความรับผิดชอบในจิตจิตจะหาหลักหาเกณฑ์ได้ยาก เห็นไหมหลวงปู่บ้านตาดท่าน ตอนจิตท่านเสื่อม ท่านยังเอาคำบริกรรมเลย แล้วกรรมฐาน